สวัสดีครับ สำหรับที่ได้นำเสนอเหรียญ 10 สตางค์รู ปี 2464 พิมพ์หายากแบบที่ 3 กันไปแล้วนั้น ก็ได้มีคนพบเจอ เพิ่มเติม และได้ส่งรูปมาทาง ID Line มานำเสนอขายให้ผม ซึ่งก็ได้ตกลงราคา ซื้อขายกันมาเพิ่มอีก1เหรียญ ซึ่งก็จะได้นำมาให้ได้รับชมกันนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะของพิมพ์และลวดลาย ที่เหมือนกับเหรียญ 10 สตางค์ทั่วๆไปนะครับ จะมีรอยสึกจากการใช้งานอยู่บ้าง ทำให้ลวดลายเส้นตัดขวางตามตัวหนังสือและตัวเลขจางหายไปในหลายๆจุดโดยรอบเหรียญนะครับ สีของผิวเหรียญจะดูมีความมันวาวของลักษณะเหรียญนิกเกิลจะมีรอยขีดข่วนอยู่บ้างตามผิวเหรียญนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะ เรียบมน และ จะดูบางๆ จากการใช้งานนะครับ มีรอยขีดข่วน รอยบุบบ้าง ในบางจุดนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะพิมพ์ พอจุด สอจุด 2464 โดยสันของตัวเลขและตัวหนังสือ จะมีความสึก และ กว้างออก ทำให้ตัวเลขและตัวหนังสือ ดูหนาขึ้น ตรงหางของเลข2ก็จะมีลักษณะ ลาดเอียง ออกไปทางด้านซ้ายมือ ที่ตรงเลข6ก็จะเห็นหัวของเลข6โค้งงอนขึ้นมา ในแนวตั้ง อย่างเห็นได้ชัด ตรงพื้นที่ว่าง ระหว่างหลังเลข4ตัวสุดท้าย กับเส้นขีดของเหรียญ ก็จะมีพื้นที่กว้างมาก อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ลวดลายจาก ตรงด้านในของเหรียญ ยังคงดูมีความชัดเจนอยู่บ้าง แต่ตรงขอบของเหรียญนั้น จะดูสึกออกไปบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวลองนำเหรียญไป ชั่งน้ำหนักดูนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็มีน้ำหนัก 3.1 กรัมนะครับ ซึ่งน้ำหนักก็ขาดหายไปอยู่ประมาณ 0.4 กรัมโดยประมาณนะครับ ก็อาจจะเกิดจาก การสึกจากการใช้งานของเหรียญ ทำให้น้ำหนักก็หายไป อยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็ทำให้ ในตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เหรียญ พิมพ์หายาก แบบที่ 3 นี้ มารวมเป็น 3 เหรียญแล้วนะครับ หวังว่า เมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูล และแนวทาง สำหรับ ผู้ที่สนใจ สะสมเหรียญกระสาบ กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณ สำหรับ การติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ